สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะลูกแก้วมีฟังก์ชันใหม่ล่าสุดในโปรแกรม BMS XP และ BMS XP XE ที่จะเปลี่ยนวิธีการทำงานของโรงพยาบาลให้ทันสมัยรวดเร็วมากยิ่งขึ้น มาแนะนำให้รู้จักกันค่ะ ในปัจจุบันโปรแกรม BMS XP มีระบบ AI ช่วยสรุปผลการรักษาผู้ป่วยอยู่ สาม ระบบด้วยกันค่ะ โดยเริ่มที่ระบบที่ หนึ่ง Impress แพทย์สามารถบันทึกข้อมูล Diagtext ที่หน้าจอของโปรแกรม BMS XP ค่ะ ที่แถบวินิจฉัยจะมีปุ่ม IDS หรือ Impress Diagnosis Search ขึ้นมาให้ค่ะ ที่ปุ่ม IDS ตัวระบบนำคำที่แพทย์พิมพ์ค้นหา และเลือกข้อมูลมาบันทึกใน Diagtext พร้อมทั้ง SNOMED ซี ที Identify มาบันทึกไว้ให้ด้วยค่ะ ระบบที่ สอง ค่ะ ปุ่ม AI Diag ค่ะ ปุ่ม AI Diag นะคะ ปุ่มนี้ใช้สำหรับโรงพยาบาลที่แพทย์พิมพ์คำวินิจฉัยเองค่ะ โดยที่ไม่ได้ใช้ระบบ Impress ระบบนี้นะคะจะนำคำวินิจฉัยที่แพทย์บันทึก และประวัติการรักษา กลุ่มรายการ แลบ การตรวจ เอช พี ไอ รวมไปถึง พี อี นำไปวิเคราะห์ประมวลผล หลังจากนั้นค่ะ ระบบจะนำเสนอทางเลือกรหัส ไอ ซี ดี สิบ ที่เป็นไปได้ในการวินิจฉัยครั้งนี้ เป็น ไอ ซี ดี สิบ อะไร และตามด้วยโค้ดที่แพทย์บันทึกขึ้นไปค่ะ ระบบที่ สาม นะคะ จะอยู่ที่ระบบงาน ไอ พี ดี ค่ะ สำหรับโรงพยาบาลที่มีระบบ ไอ พี ดี Paperless ค่ะ ข้อมูลที่ระบบส่งเข้าไปนะคะ จะเป็นประวัติการรักษาข้อมูล SOAP หรือ Subjective Objective Assignment and Plan รายการ Lab และรายการค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่ะ ตัวระบบในปัจจุบันนะคะ จะถูกพัฒนาในหน้าจอของ Discharge Summary ค่ะ ซึ่งในหน้าจอของ Discharge Summary นะคะ จะมีปุ่ม AI Diag เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อกดปุ่ม AI Diag โปรแกรม BMS XP จะทำการส่งข้อมูลเลข AN และรายการของผู้ป่วยใน เช่น อายุและน้ำหนักค่ะ จากระบบที่ทำการส่งข้อมูลขึ้นไปนะคะ ระบบจะนำ Diagtext คำวินิจฉัยของแพทย์มาใส่ให้อัตโนมัติค่ะ โดยถ้าผลวินิจฉัยออกมาพบว่ามีหลายโรค ข้อมูลจะโชว์ขึ้นมาที่ Doctor View ให้ค่ะ ในส่วนของด้านล่างนะคะ ระบบจะนำเอา SOAP หรือ Subjective Objective Assignment and Plan ที่คาดว่าจะเป็นคำวินิจฉัย รหัสหัตถการความเป็นไปได้ของ ไอ ซี ดี สิบ ที่อยู่ใน SOAP ขึ้นมาค่ะ ต่อมาแถบ Coder นะคะ ระบบ AI จะประมวลผลเป็นรหัส ไอ ซี ดี สิบ โดย AI จะสรุปผลมาให้เลยว่าคำวินิจฉัยนี้ควรจะเป็นรหัส ไอ ซี ดี สิบ อะไร และมีบางอันค่ะที่ขึ้นสถานะผิดปกติ เพื่อเตือนว่ารหัส ไอ ซี ดี สิบ มีการกรอกรายละเอียดการรักษาที่ไม่ครบถ้วน ซึ่งระบบจะขึ้นรายละเอียดมาให้เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในส่วนของรหัสโรคที่มีปุ่ม Summary ที่ใช้สำหรับการโน้ตหรือการบันทึกข้อมูลต่างๆ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นปุ่ม Pre-Audit ค่ะ ในส่วนนี้ระบบจะประมวลผลเบื้องต้นมาให้เลยว่า มีโอกาสที่จะติด C เรื่องอะไรบ้างค่ะ ปุ่ม Lab จะเป็นรายการ Lab ต่างๆ ที่สามารถนำไปประกอบในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ค่ะ ปุ่ม Medicine ที เอ็ม ที คือรายการยาที่คนไข้ได้รับขณะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ระบบสามารถเตือนได้ว่ามีการจ่ายยาแล้ว และยังขาดการบันทึกรหัสการรักษาอื่น ๆ อีกหรือไม่ ปุ่ม Billing Item คือรายการค่าใช้จ่ายอื่น ๆ นอกเหนือจากรายการยาที่ถูกส่งขึ้นไปยังระบบ เพื่อประกอบการสรุปโรคเช่นกันค่ะ ปุ่ม ดี อาร์ จี สามารถคำนวณได้จาก Adjust อาร์ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นตัวตั้งต้นให้ค่ะ และสุดท้ายค่ะ ปุ่ม More ดี อาร์ จี ซึ่งนำตัว ไอ ซี ดี เท็น และ ไอ ซี ดี ไนน์ มาสลับตำแหน่งกัน เพื่อให้ค่า Adjust อาร์ ดับเบิลยู เพิ่มขึ้น เพื่อประกอบการตัดสินใจค่ะ ลูกแก้วหวังว่าระบบ เอ ไอ ใหม่ล่าสุดของโปรแกรม BMS Hot เอ็กซ์ พี และ BMS Hot เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ อี จะช่วยยกระดับการทำงานของแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ การทำงานในโรงพยาบาลให้รวดเร็ว แม่นยำ และทันสมัย ช่วยประมวลผลและสนับสนุนทีมแพทย์ ในการดูแลผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณค่ะ